พี่โต vs เจนนี่ ได้หมดถ้าตดลื่น หลังจากที่พี่โตหรือริคาโดไมลอส ได้ชมการแสดงสดของช่างแอร์ในตำนาน และน้องอะตอม น้องเมียพันเอกจากการที่พี่โต ได้เข้าไปป่วนในครั้งนั้น มันก็ได้ทำให้พี่โต เริ่มรู้สึกสำนึกผิด กับสิ่งที่เขากระทำลงไป และเขา อยากจะกลับตัวกลับใจสมัย เพราะการพเนจรไปทั่วของพี่โตนั้น มันได้ก่อร่างสร้างปัญหากับคนรอบข้าง ในทุกๆที่ที่เขาได้ผ่านพ้นไป ทั้งที่พี่โตก็ได้แต่คิดในใจว่าการที่เขานั้นได้ไปในที่ต่างๆ มันเป็นการสร้างรอยยิ้มและความบันเทิง ให้กับเหล่าปวงประชา people ทั้งหลาย แต่สำหรับคนทั่วไป ที่ได้พบเจอกับพี่โต ต่างก็พากันพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า มึงอย่ามาเลยจะดีกว่า เมื่อพี่โตสำนึกตัว เขา จึงได้เลิกซัดเซพเนจรไปทั่วทีปทั่วแดน และเขาก็เริ่มรับงานรีวิวต่างๆ ตั้งแต่ครีมหน้าเด้ง ยันยาเพิ่มขนาด อกฟูรูฟิตกันเลยทีเดียว งานน้อยใหญ่ เรียกได้ว่าพี่โต ไม่เคยจะเกี่ยงงานเลย และแล้ว ในวันหนึ่งก็เหมือนโชคจะเริ่มเข้าข้างพี่โตอย่างจังหนัก เพราะคลิปเต้นที่พี่โตนั้นได้โยกย้ายส่ายสะโพกบั้นท้ายที่แพร่หลายอยู่ในสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียนั้น มันได้ไปกระแทกเบ้าตาของสาวน้อยคนหนึ่งที่กำลังก่อร่างสร้างตัวจากการทำเพลง โดยเธอนั้นได้มีโปรเจกต์ทำเพลงและ เอ็ม วี ลงแพลตฟอร์ม YouTube แต่ก็ยังหาหนุ่มน้อยวัยกระเตาะมา featuring เพื่อสร้างความบันเทิงกับเธอไม่ได้เลย แต่ในตอนนี้เธอได้หมายตาพี่โตของเรา เข้าให้แล้ว โดยเธอนั้น มีชื่อว่าเจนนี่ได้หมดถ้าตดลื่น เจนี่ได้สืบและหาเบอร์ติดต่อของพี่โต จนเธอ ได้ติดต่อทาบทามพี่โต มา featuring กับเธอและน้องสาวของเธอเพื่อถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงเพลงหนึ่ง ซึ่งเพลงนั้น ก็มีชื่อว่า เลิกโกงทั้งอำเภอ เพื่อโกงเธอคนเดียวนะรู้ไหม โอ้แค่ชื่อมันก็บ่งบอกชะตากรรมในอนาคตของพี่โตซะแล้ว ว่าเขานั้นน่ะจะต้องโดนโกงแน่ๆแต่พี่โตก็ไม่ได้เฉลียวใจ หรือเคลือบแคลงสงสัยใดๆและนี่ก็คือบทสนทนาของเจนนี่ และพี่โต ในการเจรจาดีลงานในครั้งนี้
อาโหลนะ นั่นใจน้องบ้าวโตไหมนี่พี่เจนี่เองนะ
ใช่แล้ว ฉันเนี่ย ก็คือพี่โต เธอน่ะ มีธุระอะไรกับฉันงั้นเหรอ
คือว่าพี่เจนี่เนี่ยอยากจะทำ เอ็ม วี ตัวใหม่และอยากให้น้องโตเนี่ยมา featuring กับน้องของพี่เจนี่รู้ไหมน้องโตพอจะสนใจไหม
โอ้ ถ้าสิ่งที่เธอนั้นน่ะ พูดมาเป็นความจริง งั้นฉันเนี่ย ก็ไม่มีเหตุผลอันใดเลยนะ ที่จะปฏิเสธงานนี้ ด้วยประการทั้งปวง
อันนี้น้องบ้าวโตโอเคเราไหมอะถ้าโอเคเราอ่าเดี๋ยวพี่เจนี่เนี่ยที่โอนตังให้น้องโตก่อนหนึ่งหมื่นบาทนะให้น้องโตเนี่ยเอาเงินหนึ่งหมื่นบาทไปซื้อผ้าโพกหัวอันใหม่แล้วก็ใส่กางเกงในใหม่ใน เอ็ม วี ของพี่เจนี่นะ
และนั่น ก็คือบทสนทนาในการดีลงานของเจนนี่และพี่โต โอ้ พี่โตพลาดซะแล้ว เพราะในตอนนี้ เขา ยังไม่ได้ตกลงเรื่องค่าตัวในการ featuring กับเจนนี่เลย และสิ่งนี้ มันกำลังจะนำหายนะ มาสู่ชีวิตของพี่โต ซะแล้ว จนมาถึงในวันนัดหมายในการถ่ายทำ เอ็ม วี พี่โต ก็ได้ใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทซื้อกางเกงในลายธงชาติอเมริกันตัวใหม่และผ้าโพกหัวสีแดงผืนใหม่ ซึ่งเขานั้น ก็ได้เลือกใช้แบรนด์เนมอย่างดีทำให้งบประมาณในครั้งนี้เกิดบานปลายค่าผ้าโพกหัวและกางเกงในลายธงชาติอเมริกันบวกกับการเดินทางของเขานั้น มันใช้เงิน ล่อไปตั้ง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทซึ่งก็ได้ทำให้พี่โตเข้าเนื้อถึง สองพัน บาทด้วยกันโอ้หลังจากนั้น พี่โตหรือชื่อที่เจนนี่เรียกซึ่งก็คือน้องบ้าวโตก็ได้คุยกันกับเจนนี่ และเธอ ก็ได้ยื่นข้อเสนอ โดยเธอได้บอกกับพี่โตว่า
พี่เจนี่เนี่ยจะแบ่งรายได้ YouTube ให้กับน้องโตเป็นเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะค่าถ่าย เอ็ม วี
โอ้ หลังจากที่ตกลงดีลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมด ก็ได้ร่วมงานถ่าย เอ็ม วี กันอย่างสนุกสนาน และในการถ่าย เอ็ม วี ในครั้งนี้ ระหว่างเจนนี่ น้องสาว และพี่โต ก็ได้ผ่านพ้นไปด้วยดี จากการโชว์สเต็ปการเต้นสุดพลิ้วไหว ด้วยสะโพกและบั้นเอวบั้นท้ายของพี่โต หลังจากนั้นทั้งคู่ ก็ได้แยกย้ายกันกลับ โดยพี่โตนั้น ก็ได้แต่เฝ้ารอการปล่อยคลิปของเจนนี่ และคาดหวังเอาไว้ว่า คลิปของพวกเขา จะต้องดังระเบิดชิกะละแมเปี้ยงแน่นอน และแล้ว ในวันหนึ่ง เมื่อปล่อยคลิปเพลงนี้ออกไป มันก็ไม่ได้เกินคาดเลย เพลง เลิกโกงทั้งอำเภอ เพื่อโกงเธอแค่คนเดียวนะรู้ไหมยอดวิวใน YouTube มันก็ได้พุ่งกระฉูด ดังท่อประปาแตกเลยทีเดียว เพราะยอดวิวใน YouTube มันพุ่งกระฉูดไปถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านวิวเลยทีเดียว สร้างความกระชุ่มกระชวยใจ ให้กับพี่โตเป็นอย่างมาก พี่โตนั้น ถึงกับพูดออกมาเลยทีเดียวว่า
อ๋อ นี่ฉันเนี่ย คิดไม่ผิดเลยจริงๆ ที่ได้ featuring กับเจนนี่ และน้องสาวของเธอ <laughs>
หลังจากนั้นพี่โต ก็ได้ทัวร์คอนเสิร์ตและออกรายการทีวีคู่กับเจนนี่และน้องสาวอีกหลายรายการ และทุกๆรายการนั้น เจนนี่ ก็มักจะจ่ายค่าตัวให้กับพี่โต เพียงแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง ซึ่งเรื่องนี้มันก็ได้ทำให้พี่โต ถึงกับหัวเสียเป็นอย่างมาก อะไรมันจะขี้งกขนาดนี้กันวะ และแล้วจุดแตกหักระหว่างพี่โต กับเจนนี่ มันก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อพี่โต ได้ทวงถามเงินส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดวิว YouTube ของเจนนี่
นี่ฉันน่ะ จะได้ส่วนแบ่งค่ายอดวิว YouTube จากเธอ เมื่อไรกันแน่นะ
น้องบ่าวโตแรงอายไรนี่ พี่เจนี่ก็ให้เงินน้องบ่าวโตไปแล้วนี่ตั้งหมื่นบาทนี่ ยังมาทวงถามเงินส่วนแบ่งอายไรจากพี่เจนี่อีกนี่น้องบ่าวโต
โอ้แน่นอนว่าพี่โตไม่คิดว่าเขาจะได้คำตอบแบบหน้าด้านๆแบบนี้จากเจนี่ ซึ่งมันก็ทำเอาทพี่โตถึงกับชะงักและสตันไปเลย โอ้ไม่นะ นี่พี่โตไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม พี่โตโดนชักดาบเรื่องเงินค่ายอดวิวใน YouTube จาก เอ็ม วี เพลง เลิกโกงทั้งอำเภอเพื่อโกงเธอคนเดียวซะแล้ว โอ้นี่พี่โตจะโดนโกงแบบชื่อ เอ็ม วี ซะแล้วเลยเนี่ย พี่โตถึงกับหัวร้อนก่อนที่จะพูดออกมาอย่างมีอารมณ์ว่า
ถ้าเธอเนี่ยจะเอาแบบนั้นล่ะก็ ฉันเนี่ยก็คงไม่มีอะไรที่จะต้องคุยกับเธอแล้วเฮ้ยเชิญไปคุยกับรากมะม่วงซะเถอะ
โอ้พี่โตได้โยกย้ายส่ายสะโพกบั้นท้ายเพื่อสร้างพลัง
Star Golden
และพี่โตก็ได้สาดพลัง
Star Golden
ใส่เจนนี่ด้วยความคับแค้นใจ จนร่างของเจนนี่นั้นกระเด็นลอยหายไปไกลบนฟากฟ้า เมื่อผัวของเจนนี่เห็นดังนั้น ก็รีบปรี่เข้ามาหมายจะทำร้ายพี่โต พี่โตก็จึงได้ใช้พลัง
Star Golden
อัดกระแทกใส่ผัวเจนนี่ จนร่างผัวของเจนนี่ก็ปลิวละลิ่วหายไปบนท้องฟ้าเช่นกัน หลังจากนั้นพี่โตก็ไม่ได้พบหน้าเจนนี่และผัวของเธออีกเลย และพี่โตก็ได้เลิกราจากการทำงานออนไลน์ และเขาก็ได้กลับไปเริ่มพเนจรตามสถานที่ต่างๆอีกครั้ง พี่โตไม่เอาอีกแล้ว เรื่องวุ่นวายแบบนี้ เขาได้กลับไปสู่อิสระในการเดินทางเต้นไปเรื่อยๆอีกครั้งแล้ว ในตอนนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ